Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ค่ะอย่างใช่ไหมคะท่าน วุฒิศาสตร์ก็พูดไปบอกปุ๊ท่านก็ ใช่ไหมคะบอกทำแล้วต้องให้ทุนด้วยนะนะคะอย่าชวนลงมือทำเฉยๆใช่ไหมคะอ่าหรืออย่าชวนเรียกว่ามา ฟัง ฟังแล้วก็กลับไป นะคะแล้วท่าน ท่านนายกสมาคมอดีตท่านนายกสมาคมท่านนายกอาของพวกเราก็บอกว่า โอ้อบตอบทยุคใหม่ใช่ไหมคะต้องใช้วิจัยเป็นฐาน นะคะซึ่งก็ขออนุญาตเท้าความสักนิดหนึ่งนะคะว่าวัตถุประสงค์ของการจัดหลักสูตรนี้ขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ภายใต้โครงการที่เรียกว่าแต่ท่านคงจำได้นะคะตอนที่เราเปิดตัวโครงการ ก็คืออยู่ภายใต้โครงการที่เรียกว่ายกระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะยกระดับการพัฒนาท้องถิ่นด้วยข้อมูลนะคะความรู้และก็ความร่วมมือระดับประเทศนะคะและก็ โดยการสนับสนุนของหน่วยบริหารและจัดการทุนและการพัฒนาระดับพื้นที่นะครับร่วมกับมูลนิธิส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและก็สมาคมสันนิบาตเทศบาลท่านคงจำได้นั่นคือจุดเริ่มต้นขออนุญาตเท้าความสักนิดหนึ่งนะคะว่าและในวันที่เปิดหลักสูตรนะคะที่ โรงแรม รามาการ์เด้นนะคะท่านคงจำได้ก็จะมีท่านอุดรตันติสุนทรประธานมูลนิธินะคะและอีกท่านหนึ่ง นะคะก็คือท่านประธานกองทุนกสว กองทุนสนับสนุนวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพรท่านจำได้ใช่ไหมคะ นะคะเพราะ หน่วยบริหารและจัดการทุนและการพัฒนาระดับพื้นที่ก็คือหน่วยที่ทำหน้าที่ในการบริหาร กองทุนส่วนหนึ่งเพื่อสนับสนุนให้เกิด นะคะวิจัยนวัตกรรม นะคะในการสนับสนุนการทำงานขององค์คาพยพต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชน นะคะเพราะฉะนั้นโครงการนี้จึงไม่ใช่โครงการที่เรียกว่าฝึกอบรมหรือบรรยายนะคะแล้วก็เดินทางแต่ละท่านต่างคนต่างกลับเราดำเนินการมาตั้งแต่ต้นถูกไหมคะแล้วร่วมกันกำหนดประเด็นนะคะว่าเราจะต้องปฏิบัติการบนฐานการวิจัยใช่ไหม นะคะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ย้อนกลับไปเนี่ยประมาณ สามสี่ เดือนนะคะที่พวกเราอยู่ร่วมกันมานะคะตรงนั้นเป็นการ เป็นการกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงการฟอร์มโจทย์ร่วมกันนะคะ และก็หาวิธีการที่จะลงมือแก้ไขปัญหาร่วมกันถูกไหมคะตรงจุดนั้นนะคะแล้วเราก็มีพันธมิตรจาก วิชาการด้วยวันนี้เราก็เห็นคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยต่างๆมาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยมบูรพานะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นอย่างนี้เป็นต้นและก็มีภาคเอกชนเข้ามาร่วมเป็นหุ้นส่วนในการสนับสนุนให้เกิดการปฏิบัติการบนฐานของการวิจัย นะคะเราได้ยินนะคะหลายท่านที่พูดถึงไปก่อนหน้านี้บอกโอ้ยข้อมูลจะปฏิบัติการการวิจัยนะคะได้คำตอบเนี่ยมันต้องมีข้อมูล นะคะมันต้องมีข้อมูลจะพัฒนาเปลี่ยนนักบริหารเป็นนักพัฒนาก็ต้อง อยากจะรู้ว่าพัฒนาอะไรก็ต้องมีข้อมูล ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอยากจะรู้ว่าพื้นที่ของพวกเรามีศักยภาพมีโอกาสตรงไหนก็ต้องมีอะไรครับพี่เต๋าดรเต๋า ก็ต้องมีข้อมูลนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงถือว่าปฏิบัติการแรกจึงเป็นฐานที่สำคัญนะคะคือเรื่องของข้อมูล นะคะนี่คือตัวตัวที่สำคัญเพราะฉะนั้น วันนี้ค่ะเราก็ มา ทีนี้ข้อมูลอะไรล่ะ ถูกไหมคะพี่เต๋าบอกทุกคนบอกพูดหมดข้อมูลสำคัญจากข้อมูลอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลดิบที่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรต่อนะคะเพราะจากข้อมูลมันต้องมีการประมวลมาวิเคราะห์มาสังเคราะห์ใช่ไหมคะเพื่อให้มันบอกให้รู้ว่ามันมี pain point อะไรมันมีจุดอ่อนตรงไหนมีศักยภาพตรงไหนมีโอกาสตรงไหนบ้างและจะทำให้ข้อมูลเราเนี่ยมันมีชีวิตชีวาขึ้นมานะคะไปพัฒนารายได้ไปพัฒนาบริการสาธารณะเพื่อให้คุณภาพชีวิตของประชาชนได้ดีขึ้นเนี่ยมันจะต้องทำอย่างไรนะคะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เรากำลังลงมือกระทำกัน นะคะ ร้อยประมาณร้อยหกสิบห้าแห่ง เรื่องของทุน ตั้งเป้าไว้ให้ทุกแห่ง ค่ะให้ทุกแห่งนะคะ แต่ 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 อยู่ที่ว่าท่านต้องการหรือไม่ไหมคะเพราะสิ่งที่จะให้ใช่ไหมคะ supply อ่ะถ้าไม่มี demand อ่ะไอ้ตัว supply มันก็มันก็ให้ไม่ได้ใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าท่านต้องการหรือไม่แต่การที่จะแสดงว่าต้องการหรือไม่เนี่ยนะคะดูตรงไหน นะคะดูที่ว่าท่าน จะเรียกว่าอะไรดีมีส่วนที่เรียกว่าต้องการที่จะขับเคลื่อนงานหรือพื้นที่ของท่านหรือเมืองของท่านเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนั่นคือตรงจุดนั้นใช่ไหมคะเพราะทุนจากหน่วยบริหารราชการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าว่า จะต้องจะต้อง มีหรือไม่มีแต่ว่าเตรียมไว้ให้แต่อยู่ที่ว่าท่านต้องการหรือไม่นะคะถ้าท่านบอกว่าไม่มีปัญหาและความต้องการอะไรต่างๆนะคะก็ไม่รู้จะไปทำอะไรถูกไหมคะเพราะเพราะสิ่งเหล่านั้นมันได้รับการตอบสนองไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือทุนแหล่งแรก มีที่ไหนที่ยกมือได้ไหมคะว่าไม่เอาเอาแม่ คะ ร้อยหกสิบห้าไม่เอาเอาแม่โอ้ว่าไง เอาค่ะ หลายท่านบอกเอากี่บาทเอาแม่ตั้งร้อยหกสิบห้าแห่ง ค่ะค่ะเพราะฉะนั้น ทุนมีทั้งในส่วนที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้นะคะทุนทั้งในเชิงของ in kind นะคะความร่วมมือต่างๆนะคะองค์ความรู้ต่างๆทุนทั้งในเชิงของ in cash เท่านั้นยังไม่พอค่ะเรายังมี partner ของเราที่ร่วมสนับสนุนการทำงานนะคะก็คือ spin-off ของปตท.สผ.และมหาวิทยาลัยต่างๆที่ร่วมเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าความร่วมมือในระดับประเทศมันเกิดขึ้นแล้ว ถูกไหมคะโครงการยกระดับการพัฒนาท้องถิ่นด้วยความร่วมมือระดับประเทศความร่วมมือมันเกิดขึ้นแล้วทั้งระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยกันเองและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับวิชาการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับภาคเอกชนกับภาคประชาชนในพื้นที่ของท่านนี่คือเป้าหมายหนึ่งของการขับเคลื่อนส่วนของตรงนี้เพราะเราถือว่าวันนี้ไม่มีใครทำงานคนเดียวได้นะคะต้องประสานความร่วมมือกัน และการประสานความร่วมมือนะคะที่เป็นรูปธรรมที่สำคัญเนี่ยก็คือการแชร์ resource นะคะเอาทรัพยากรมา มา ร่วม ลงขันกันมาโฮมกันบ้านแบบเรียกว่า มามาโฮมกันมากองรวมกันคือการแชร์ resource มันเกิดขึ้นแล้วเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเข้าประสงค์แต่ยังไงก็ตามค่ะท่านขาในการที่ที่จะลงมือนะคะมีเอกสารเราทำโครงการอะใช่ป่ะท่านมาท่านมา อ่าเรียกว่าอะไรผมไม่อยากจะเรียกว่ามาเรียนแลกมาแลกเปลี่ยนนะคะแน่นอนท่านก็ต้องมีโครงงานเนาะเพราะฉะนั้นโครงงานหรือโครงการนะคะมีอาจารย์ นะคะมีสิ่งที่อยากจะทำเยอะเลยนะคะวันนี้เอาสิ่งที่อยากจะทำมาอยากสิ่งที่อยากจะแก้ มาสื่อสารออกมาเป็นเอกสาร นะคะมาเป็นข้อเสนอโครงงานข้อเสนอโครงการ นะคะเพราะแต่จะเป็นโครงการแบบไหนนะคะเรามีกระบวนการและขั้นตอนทั้งหมดนี้ร้อยเรียงจากสิ่งที่ได้ทำงานร่วมกับทุกท่านที่พวกเราทำงานร่วมกัน จะส่งต่อตรงนี้ให้กับดร.เต๋าและเราช่วยใจหลอกกันว่าสิ่งที่ทำมาตรงนี้มีอะไรขาดตกบกพร่องไปนะคะและอะไรที่ต้องเติมต้องเพิ่มต้องเสริมบ้างนะคะอะไรที่ไม่ใช่ท่าน feedback เลยนะคะแล้วเป้าหมายของวันนี้ก็คือว่าเราน่าจะต้องได้โครงงานเนาะ โครงการนะคะที่ที่เรียกว่าแต่ละที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าที่นะคะมีอยู่ในมือ และเป็นโครงการที่ตอบสนองปัญหาและความต้องการของพื้นที่ โอเคไหมคะเนาะเพราะเพราะเราจะลงมือทำงานวิจัยใช่ไหมคะเราลงมือทำแล้วก็ต้องมีโครงการเพื่อที่จะเป็นหลักฐานนะคะยื่นต่อหน่วยต่างๆนะคะเบื้องต้นก็คือบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่นี่แหละหรือบพทนี่แหละส่งต่อดร.เต๋าเลยค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์แหม่มนะครับผมก็ เอ่ออย่างที่ทางท่านอาจารย์แหม่มได้นำเรียนทุกท่านนะครับก็ในเรื่องของกรอบโครงการวิจัยเองนะครับที่เป็นโครงการแล้วกันนะครับเพราะว่า อย่างที่ท่านอาจารย์แหม่มได้เรียนว่า หลักสูตรพมสเราไม่ได้แค่เรียนแล้วก็จบใช่ไหมครับแต่เราก็มีการทำจริงเรามีโครงการจริงๆที่จะเกิดขึ้นกับทุกเทศบาลนะครับอย่างที่อาจารย์แหม่มมีทั้งหนึ่งร้อยเอ่อหกสิบห้าใช่ไหมครับเทศบาลที่ จะมีของเกิดขึ้นจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้เองบพทเองเครือข่ายเองก็จะร่วมกับทุกท่านนะครับในการที่จะ พัฒนาตรงนี้ให้เกิดขึ้นจริงนะครับ โครงการนี้ต้องเรียนว่าไม่มีคำว่าล้มเหลวนะครับมีแต่ต้องสำเร็จนะครับผมทีนี้ กรอบในส่วนของหัวข้อหรือเรื่องที่เราจะทำนะครับมันสามารถตอนนี้แบ่งเป็นในเจ็ดเรื่องแล้วกันนะครับ
เรื่องนี้ได้มาจากไหนคุณเต๋า
จริงๆเรื่องนี้ได้มาจากการที่เราลงพื้นที่แล้วกันนะครับศึกษาร่วมกันระหว่างบพทและ เอ อาร์ วี นะครับก็จริงๆหัวข้อเจ็ดหัวข้อเนี่ยครับถามว่าได้มายังไงจริงๆเราไม่ได้คิดกันขึ้นมาลอยๆนะครับเรามีการลงพื้นที่ไปนะครับสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารนะครับก็ยินดีที่ได้เจอท่านผู้บริหารแล้วก็ท่านเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่เราลงเข้าไปพูดคุยอะครับเพื่อทำความเข้าใจอะไรบ้างหนึ่งคือเรื่องของไม่ว่าจะเป็นปัญหาของเทศบาลแต่ละแห่งที่มีบริบทอาจจะแตกต่างกันใช่ไหมครับ ความต้องการก็เช่นเดียวกันพอมีปัญหามันก็มีความต้องการเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อเพื่อดูแลประชาชนเนี่ยที่อาจจะแตกต่างกันนะครับ แล้วทีนี้เองพอเราไปคุยเรื่องปัญหาความต้องการเราก็มาคิดร่วมกันระหว่างบพทกับเครือข่ายเนี่ยครับว่าแล้ว solution อะไรล่ะ ที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาของท่านหรือตอบความต้องการในเชิงของไม่ว่าจะเป็นนโยบายหรือการดูแลประชาชนให้ได้ดีที่สุดของท่านนะครับผม ตรงนี้เองก็เลยนำมาสู่ตัวเจ็ดหัวข้อที่เป็นหัวข้อการวิจัยหลักของวันนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถามว่าเรา คิดขึ้นมาแล้วเราได้ได้มีการลงไปตรวจสอบไหมว่าสิ่งที่เราคิดเครือข่ายคิดเนี่ย มันเป็นรูปธรรมหรือมันเป็นสิ่งที่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องการจริงหรือเปล่าเราก็เลยลงซ้ำครับว่าแบบเอ๊ะสิ่งที่เราคิดร่วมกันเนี่ยทุกๆท่านต้องการไหมเรื่องของฐานข้อมูลอย่างเงี้ยครับ โดยที่ผลสรุปสุดท้ายเนี่ยครับก็จะเป็นในเรื่องของฐานข้อมูลละกันเพราะว่า จากทั้งในเชิงของการบ้านที่ทุกท่านได้ทำเมื่อเมื่อตอนเวิร์กช็อปก่อนหน้านี้ที่เป็นเรื่องของการประเมินความพร้อมด้านดิจิทัลต่างๆนะครับรวมไปถึงเวิร์กช็อปต่างๆที่ทางบพท.ได้จัดขึ้นนะครับผมเราก็มองเห็นเรื่องของความสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานด้านข้อมูลแล้วกันนะครับที่จะสามารถต่อยอดในเชิงของไม่ว่าจะเป็นการดูแลประชาชนของเราการพัฒนาเทคโนโลยีในอนาคตของทางเทศบาลเองเกิดขึ้นได้จริงนะครับตรงนี้ครับ แต่ทีนี้ ชื่อ session นี้มันอาจจะดูน่ากลัวนิดนึง ทำข้อเสนอโครงการวิจัยนะครับผมเราก็ เข้าใจถึงตรงนั้นนะครับทางเราก็บพท.และเครือข่ายนะครับก็ร่วมกันจัดทำเป็นร่างข้อเสนอต้นแบบแล้วกันนะครับ ในห้าหัวข้อด้วยกันนะครับภายใต้เจ็ดหัวข้อที่มีอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของการจัดการภัยพิบัติต่างๆนะครับเรื่องของข้อมูลโครงสร้างพื้นฐานนะครับผมซึ่งจริงๆแต่ละเรื่องเองนะครับตอนนี้ ถ้าทุกท่านเลือกแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายทุกท่านจะได้รับข้อเสนอต้นแบบในแต่ละหัวข้อแล้วกันนะครับในส่วนของไม่ว่าจะเป็นสุขภาพนะครับผมการจัดการภัยพิบัติสิ่งแวดล้อมนะครับข้อมูลโครงสร้างพื้นฐานนะครับซึ่งตรงนี้เองเราก็ทำเป็นกรอบไว้ให้แล้วนะครับแต่ทีเนี้ย ทุกท่านก็จะได้รับสิ่งหนึ่งก็คือเราเราไม่ได้แค่เขียนเหมือนหลักการและเหตุผลให้ แต่ในตอนนี้ก็คือเรามีการกำหนดในเชิงของ output หรือผลผลิตนะครับรวมไปถึง outcome ว่าหลังจากเรามีระบบแพลตฟอร์มหรือเรามีข้อมูลชุดนี้ในเชิงของนโยบายหรือในเชิงของการดูแลประชาชนข้อมูลตรงนี้ครับสามารถไปทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งเราก็ศึกษาจากเคสจริงๆรวมไปถึงเคสในต่างประเทศที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ตรงนี้นะครับซึ่งเนื้อหาตรงนี้อาจจะเป็นรายละเอียดอยู่ในตัว proposal ของของทุกท่านแต่ละเทศบาลนะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะแต่ว่าดรเต๋าจะนำเสนอให้เห็นก่อนใช่ไหมคะว่าเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยใช่ไหมคะเบื้องต้นเนี่ยจะเห็นอะไรแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อ
ครับ ใช่ครับ
การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างไรค่ะ
ใช่ครับผมครับก็จริงๆใน session นี้ผมอาจจะเล่าคร่าวๆก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดกันนะครับใน session หลังจากที่พักเบรกนะครับแต่ทีนี้อาจจะพาทุกท่านเห็นภาพก่อนละกันนะครับว่าสิ่งที่ทุกท่านจะได้มันมีอะไรบ้างนะครับเลือกหัวข้อนี้ จะได้อะไรกลับไป นะครับจะเกิดอะไรขึ้นกับเทศบาลของเราแต่ละที่นะครับผมครับก็อาจจะขออนุญาตพาทุกท่านไปดูเร็วๆนิดนึงนะครับก็ ในส่วนแรกนะครับด้วย สิ่งที่เราทำวันนี้ครับมันจะเป็นเรื่องของการพัฒนาฐานข้อมูลกลางเทศบาล หรือที่เราทำร่วมกันระหว่างบพทและเครือข่ายจะเรียกว่าตัว City Digital Data Platform หรือแพลตฟอร์มดิจิทัลข้อมูลเมืองนะครับแต่อธิบายง่ายๆอย่างที่ผมเรียนครับเป็นฐานข้อมูลกลางของเทศบาลแล้วกันทุกเรื่องในเทศบาลเกิดอะไรขึ้นข้อมูลภายในทั้งหมดก็จะอยู่ในฐานข้อมูลกลางตรงนี้ซึ่งพอเรามีฐานข้อมูลกลางตรงนี้ครับมันสามารถที่จะทำให้เกิดเรื่องของการบูรณาการข้อมูลกันภายในหน่วยงานได้แล้วกันนะครับจากเดิมที่ข้อมูล อยู่กองไหนก็อยู่แค่กองนั้น คนอื่นก็ไม่สามารถเข้ามาดูได้อยากจะเข้ามาดูก็ต้องไปขอคนเป็นคนใช่ไหมครับตรงนี้มันก็ทำให้เกิดการบูรณาการกันนะครับซึ่งตัวแพลตฟอร์มอะครับก็จะเป็นตัวกลางในการเก็บข้อมูลซึ่งหัวข้อวิจัยทุกท่านนะครับก็จะเหมือน ถ้าถ้ารูปซ้ายมือเป็นแบบนึกให้ออกก็เหมือนขนมชั้นนะครับ หนึ่ง หนึ่งหัวข้อจริงๆมีหลายขนมชั้นนะครับก็คือมีชั้นขนมชั้นหลายๆชั้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่อยู่ภายใต้ในแพลตฟอร์มนี้ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเรื่องโครงสร้างพื้นฐานยกตัวอย่างโครงสร้างพื้นฐานก็มีข้อมูลถนนข้อมูลเรื่องของคลองเรื่องของเสาไฟต่างๆนะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างยกตัวอย่างเช่นจากภาพโดรนเนี่ยเราสามารถที่จะไปทำเรื่องของลงทะเบียนเสาไฟก็ได้เสาไฟแต่ละต้นมีเลขทะเบียนอะไรนะครับอยู่ในข้อมูล จี ไอ เอส ทั้งหมดนะครับซึ่งแสดงเป็นแผนที่ทั้งหมดนะครับ ในอีกมุมหนึ่งอ่ะ อย่างที่ท่านอาจารย์ได้ได้นำเรียนตอนเช้าเรื่องของผู้สูงอายุ คนด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบางเราจะดูแลเขาอย่างไรได้ดีที่สุดนะครับมันเป็นความต้องการของกระแสสังคมที่เปลี่ยนไปนะครับที่จะต้องดูแลเรื่องของผู้สูงอายุต่อไปข้อมูลผู้สูงอายุข้อมูลผู้ด้อยโอกาสต่างๆก็จะมาอยู่ในแพลตฟอร์มนะครับทางท่านนายกทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถดูแลประชาชนของเราเนี่ยครับให้ดีมากยิ่งขึ้นได้นะครับผมใครขาดอะไรต้องการอะไรทั้งหมดมันสามารถดูได้จากแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับข้อมูลทั้งหมดก็จะรวมไว้อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหน้าตาที่ จะเกิดขึ้นกับทุกเทศบาลแล้วกันนะครับที่ท่านอาจารย์แหม่มได้นำเรียนนะครับผม ครับ ผมอาจจะขออนุญาตขออนุญาตยกตัวอย่างใน หัวข้อเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลโครงสร้างพื้นฐานนะครับผมแล้วก็อาจจะมีเรื่องของจัดการภัยพิบัตินิดนึงนะครับเพราะในหัวข้อของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับหลักๆมันจะเป็นเรื่องของการบูรณาการฐานข้อมูลเป็นหลักนะครับเราจะใช้ข้อมูลที่ทางเทศบาลมีอยู่นะครับทำให้เกิดการบูรณาการกันจากข้อมูลหลายๆส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเรื่องสุขภาพเราก็ต้องมีเรื่องของกองสาธารณสุขกองสวัสดิภาพกองสวัสดิการสังคมนะครับในการที่เราจะสร้างข้อมูลให้เกิดการบูรณาการกันนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวแพลตฟอร์มนะครับที่ได้หลักๆแต่ทีนี้ในกรณีของโครงสร้างพื้นฐานนะครับเราเอาเรื่องของโดรนนะครับมาใช้นะครับเพื่อที่เราจะ สร้างฐานข้อมูลเมืองที่เป็นข้อมูลโครงสร้างพื้นฐานนะครับอย่างที่ได้เรียนทุกท่านถนนต่างๆพวกนี้ครับเราจะดึงข้อมูลแปลงข้อมูลจากภาพถ่ายโดรนเนี่ยออกมาเป็นข้อมูลดิจิทัลแล้วก็ไปอยู่ในบทบนระบบแผนที่เมื่อกี้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เทศบาลก็สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้นะครับว่าเอ๊ะตอนนี้เสาไฟต้นนี้เริ่มเสียแล้วนะอะไรเงี้ยมันเบอร์เลขที่อะไรอะไรเงี้ยครับยกตัวอย่างนะครับ ครับก็ในด้านของจัดการภัยพิบัติเองนะครับจากข้อมูลโดรนเมื่อกี้ครับ เคสของภัยพิบัติจะใช้โดรนอีกตัวหนึ่งนะครับในการที่จะทำข้อมูลในเชิงของ ระดับละกันนะครับพอทำเรื่องของระดับเองเราสามารถสร้างแผนที่ความเสี่ยงของการเกิดภัยพิบัตินะครับโดยที่เป็นเรื่องของอุทกภัย ที่มันรันนะครับคุณเอ ครับเราก็จะเห็นว่าทิศทางการไหลของน้ำเป็นยังไงบ้างตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เป็นผลผลิตละกันนะครับในกรณีที่ทุกท่านเลือกท่านใดเลือกข้อเสนอที่เกี่ยวข้องกับการจัดการภัยพิบัตินะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ได้ไปเลยนะครับผมเมื่อเราทำเสร็จสิ้นโครงการตรงนี้นะครับ ครับแต่ทีนี้ผมอาจจะขออนุญาตเล่า ในภาพรายละเอียด นิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าจากห้าข้อเสนอต้นแบบนะครับที่เราพัฒนาขึ้นใจเย็นก่อนเราไม่ได้จำกัดความคิดทุกท่านนะครับทุกท่านอยากจะเสริมอะไรอยากจะได้เรื่องอะไรก็สามารถเพิ่มไปนะครับก็ก็คุยกับที่ปรึกษาภายในกลุ่มหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยวิจัยที่จะอยู่ในแต่ละกลุ่มในช่วงพักเบรกแบบนี้นะครับ ผมก็เล่าห้าหัวข้อแล้วกันนะครับว่าได้อะไรแล้วไปใช้อะไรนะครับซึ่งใช้อะไรเนี่ยผมไม่ได้พูดเองนะครับผมได้ feedback มาจากท่านนายกหลายๆแห่งและกันเป็นไอเดียนะครับให้ทุกท่านเช่น เรื่องของ สุขภาพสุขภาพก็เป็นเรื่องของการจัดทำฐานข้อมูลตัวแพลตฟอร์มข้อมูลเมืองเมื่อกี้ครับที่เป็นรูปแบบแผนที่ใช่ไหมครับ ข้อมูลเรื่องเกี่ยวข้องกับสาธารณสุขและสวัสดิการสังคมนั่นหมายถึง ผู้ได้โอกาสอยู่ตรงไหนผู้สูงอายุอยู่บ้านหลังไหนบ้างต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับทุกอย่างมันจะปรากฏอยู่บนแผนที่นะครับท่านนายกท่านหนึ่งแล้วกันนะครับไม่ขออนุญาตก็ก็เลยคิดว่าเออ พอเรามีฐานข้อมูลชุดนี้ที่มันปรากฏบนแผนที่อะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลบริการสาธารณสุขหรือการให้สวัสดิการสังคมเนี่ยเราสามารถดูได้ว่า สมมติมีนโยบายลงมาที่จะให้เรื่องนี้สมมติเรื่องสวัสดิการให้รถเข็น เราก็สามารถดูข้อมูลได้แล้วว่า ใครยังไม่ได้รถเข็นบ้างเพราะฉะนั้น คนที่จะได้ก็จะครอบคลุมมากยิ่งขึ้นเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นหรือแม้กระทั่ง คนป่วยเป็นโรคเบาหวานอยู่ที่ไหนเวลามีนโยบายเรื่องอะไรก็สามารถทำนโยบายที่ตรงกลุ่มได้มากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้นะครับเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับโดยที่ข้อเสนอที่ทำเนี่ยครับจะโฟกัสไปเรื่องเกี่ยวข้องกับขยะมูลฝอยเพราะว่าทางเราก็ได้จากการสัมภาษณ์สอบถามท่านนายกหลายๆแห่งรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ครับเรื่องขยะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทุกท่าน พบปัญหาและอยากจะแก้ไขแล้วกันนะครับในส่วนนี้เรื่องการทำฐานข้อมูลก็คือเป็นเรื่องของไม่ว่าจะเป็นข้อมูลขยะของแต่ละครัวเรือนรวมไปถึงการมี solution ที่เป็นเรื่องของการ ติดตามรถขยะการใช้ข้อมูลพวกจากเครื่องสื่อสารพวก ไอ โอ ที อย่างเงี้ยครับไปช่วยติดตามว่ารถขยะเราตอนนี้วิ่งอยู่ไหนแล้วนะจะต้องมีการกำหนดการวิ่งยังไงเพื่อที่จะประหยัดเชื้อเพลิงหรือทำยังไงให้การเก็บขยะมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สองที่เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ส่วนที่สามเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับก็คือในหัวข้อตรงนี้อาจจะตรงไปตรงมานิดนึงก็คือ ข้อมูลโครงสร้างพื้นฐานหมายถึงไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์หรือเรื่องของสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นเสาไฟ ถนนต่างๆนะครับข้อมูลทุกอย่างมันถูกแปลเป็นดิจิทัลทั้งหมด ถามว่าเอ๊ะ แล้วเราจะไปทำอะไรล่ะอย่างนี้นะครับก็คือ ต่อไป สมมุติ หนึ่งปีผ่านไปสองปีผ่านไปทุกท่านต่อไปสามารถที่จะได้รู้ว่าและก็สามารถประชาสัมพันธ์ประชาชนได้ด้วยว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาโครงสร้างพื้นฐานอะไรบ้างที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไป การที่เมืองเติบโตไปครับพื้นที่ไหนจะต้องการโครงสร้างพื้นฐานใดเพิ่มบ้างหรือพื้นที่ไหนต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆได้พอเรามีข้อมูลตรงนี้ครับเราจะสามารถที่จะบอกเลยได้อย่างชัดเจนว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น เราทำอะไรให้เกิดขึ้นดีๆกับประชาชนบ้างนะครับอันนี้มาจากท่านนายกท่านหนึ่งนะครับครับผมไม่ได้พูดเองนะครับผม อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของตัว การจัดการภัยพิบัติครับเพราะว่าเราพบว่าในหลายพื้นที่อะครับเรื่องของน้ำท่วมก็เป็นเรื่องที่ สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นการที่เรามีเรื่องของแผนที่ความเสี่ยงน้ำท่วมต่อไปมันสามารถที่จะไปผนวกกับเรื่องของระบบ ไอ โอ ที ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นระบบการเตือนภัยน้ำท่วมต่างๆนะครับเพราะว่าเรารู้แล้วว่าพื้นที่ไหนมีความเสี่ยงน้ำท่วมหรือแม้กระทั่งในเชิงของสวัสดิการเช่นเดียวกันเราก็สามารถทราบได้ว่าพื้นที่ไหนมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมในกรณีที่เกิดน้ำท่วมแล้วเราต้องให้สวัสดิการอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนเ, เรื่องสุดท้ายครับผมผมขอดูก่อนครับ เอ่ออ๋อสุดท้ายเป็นเรื่องเศรษฐกิจฐานรากนะครับหรือเศรษฐกิจชุมชนนะครับตรงนี้เองเราจะทำฐานข้อมูลชุมชนนะครับผมว่า ภายในชุมชนของแต่ละเทศบาลนะครับมีของอะไรดี สินค้าชนิดนี้เช่นผ้าไหมแล้วกันนะครับผ้าไหมผ้าไหมนี้ผลิตที่บ้านไหนได้บ้างนะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับผมวันก่อน ที่จังหวัดหนึ่งนะครับท่านนายกก็ต้อนรับท่านปลัดกับท่านรัฐมนตรีไปตรวจเยี่ยมนะครับก็มีคำถามหนึ่งว่าแล้วจังหวัดคุณมีของดีอะไรบ้างล่ะ แล้วอยู่ที่ไหน ถ้าเราไม่มีชุดข้อมูลตรงนี้ที่เตรียมไว้ทั้งหมดอยู่บนแผนที่ครับการตอบเรื่องนี้มันอาจจะยากนิดนึงนะครับ พอเรามีตรงนี้เองเราก็สามารถที่จะบอกได้เลยว่าอ๋อจังหวัดฉันมีของดี A อยู่ที่นี่นะหนึ่งสองสามสี่นะครับในกรณีที่มีงบประมาณที่จะลงมาเพื่อประชาสัมพันธ์หรือสนับสนุนสินค้าโอท็อปก็สามารถที่จะทำได้ตรงกลุ่มมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงต่อยอดในอนาคตในเชิงของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากหรือเศรษฐกิจของชุมชนแต่ละที่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เราทำต้นแบบขึ้นมาแล้วทางท่านนายกท่านผู้บริหารเทศบาลหลายๆที่อะครับก็ให้ความรู้แล้วกันแล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมก็ อันนี้ก็จะเป็นห้าข้อเสนอนะครับก็อย่างที่เรียนนะครับอันนี้เป็นแค่ต้นแบบนะครับ ช่วงบ่ายต่อจากนี้ถ้าทุกท่านมี ความต้องการอะไรอยากจะเพิ่มเติมอะไรในข้อเสนอที่ทุกท่านน่าจะได้รับหลังจากนี้นะครับผมที่ที่ทุกท่านเลือกไปอย่างเงี้ยครับก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับก็หารือกับผู้วิจัยต่างๆได้ผมและทีมงานก็ยังคอย support ทุกท่านอยู่นะครับก็ถ้ามีคำถามอะไรต้องการความช่วยเหลืออะไรนะครับก็สอบถามได้เสมอนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือหลังจากนี้เดี๋ยวในเรื่องของ อาจารย์แหม่มก็เดี๋ยวจะทำ proposal กันเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์แหม่มก็จะรับไปจัดการต่อครับ <laughs> ครับก็ สำหรับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับก็หวังว่าวันนี้เราจะได้ proposal ที่เสร็จสมบูรณ์กันนะครับวันสองวันนี้จะได้ proposal ที่เสร็จสมบูรณ์กันแล้วก็ได้รับทุนจากอาจารย์แหม่มกันเยอะๆนะครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดรเต๋าค่ะ
<laughs>
อ่า